เอ้ย นี่เราเจอหมาแล้ว
ไอ้เหี้ยจม โอ้โห จาน
อะไร
ดูดิ เฮ้ย มันไม่กัดหรอก
เติ้ลเดินไปก่อนไป เราเจอหมาแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อ
โดนกัดเมื่อวานนะ
สวัสดีครับ อันนี้เรามาเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียน เนี่ย มันเป็นที่นี่เขาเรียกที่ไหนนะ นี่เรียกที่ไหนนะ
เออ แหลมใหญ่
แหลมใหญ่ แหลมใหญ่ สมุทรสงครามเนี่ย ต้องเดินขึ้นสะพานเนี้ย ไป เราจะโดนหมากัดก็ไม่รู้เปล่านะ เดี๋ยวเราไปดู เนี่ยดูเป็นอย่างนี้ นี่ ต้องเดินขึ้นสะพาน เนี่ย ขอดูกล้องหลังก่อน เนี่ยเป็นอย่างนี้ บรรยากาศดีนะ บ้านเด็กนักเรียน เราจะเดินไปหาเด็กนักเรียน แล้วเวลาน้ำขึ้นเนี่ย โบ เวลาน้ำขึ้นนี่มาโรงเรียนได้ไหมเนี่ย ตอนนี้มาเนี่ยนะ อ๋อ แล้วไปที่บ้านนี่หมากัดเปล่าเนี่ย อะไรนะ หมากัด ได้ แล้วไปอีกไกลไหมเนี่ย โอ้ย โตด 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 นี่
นี่ไงโบน้ำที่บอกอยากเล่นเนี่ย
อันนี้คือ
บ่อกุ้ง
บ่ออะไร บ่อนี้คืออะไร บ่อกุ้งใช่ไหม
เอาใช่แล้วกูพูดเล่น ใช่เหรอ
อันนี้ อยู่นี่เลย อ่ะ เดินมาแล้ว โอ้ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายอยู่นะ ก็เด็กนักเรียนเขาอุตส่าห์บากบั่นมาเรียน โอ้โห ความมานะ พยายามของกลุ่มเด็กนักเรียน โบ มันมีแมงกะพรุนด้วยเหรอ เออ นี่ แมงกะพรุนนี่มันอยู่น้ำเค็มไม่ใช่เหรอโบ อันนี้น้ำเค็มเหรอ ไปต่อ ไปต่อ โอ้ ดูเส้นทางที่เราเดินมา ไกลอยู่นะ อยู่ไหนโบ ชี้นะ อยู่ไหนอ่ะ นู้นเหรอ อ่ะ ไปต่อ ไปถึงไปอะไรนะ เอาเชือกมัดหมาไว้ก่อนนะ เอ้ย นี่เราเจอหมาแล้ว
จม จาน
อะไร
ดูดิ เฮ้ย มันไม่กัดหรอก
เติ้ลเดินไปก่อนปะ เราเจอหมาแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อ เราเจอหมาเห่าด้วย อย่าเห่าเยอะ อย่าเห่าเยอะ โบเลี้ยงไก่ด้วยเหรอ นี่บ้านหลังนี้คือของเด็กนักเรียนครับ เรามาเยี่ยมบ้าน โครงการเยี่ยมบ้านครับ เขาเป็นชาวประมง ทำมาหากินโดยออกทะเล ก็โอเค เด็กนักเรียนเขามีความพยายามที่ออกไปเรียนไกลมากนะฮะ นี่ก็ขอชื่นชมเด็กนักเรียนผมด้วย เนี่ยเส้นทางนี้ก็คือเดินไปนู่น ล้ออย่างนี้ไปเลยนะ ค่อยๆแพลนให้ดู นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะขอเวลาเดินกลับก่อนนะ